มีป่าไผ่ ไผ่ที่ปลูกไว้นี่มีไผ่ยังไง
ใช่คือเลย
ขี้เหล็กใช้มีหยอดป่ะ เบิ่งโอ้
ที่ต้นมันซ้ำเลย
เขามีหยอดอยู่ดิ นี่ที่เราปลูกไว้อันนี้ก่อน ปลูกไว้ว่ามัน เรามาเรากันนี่ก็มาสับพากันมาสับไปเนาะ
จับเลย
สับลงหลายป่ะ
เหียนแล้วเหียนลงต้นได้
อ๋อ ว่าจะมันขึ้นเร็วได้มาสั่น
แต่ช่วงนั้นหนาฝนไง
เบิ่ง ฮัลโหล โอ้ยเบิ่งนี่ มีปลีออกมาแล้ว โอ้กล้วยออกแล้วตัวนี้กล้วยอย่างนี้ ข้าวบาบะหอม
ไม่น้ำว่าไหม
เอากล้วยตานีมาลง
รู้สึกตาเหรอ
กล้วยตานีมันยังก็ได้กินได้จำกินได้เลยมันเนาะ
ไม่ว่าก็จำได้
ถ้าต้องเอาหมากดิบ อันไหนที่มันมีหมาก
โอ้นี่แปลนหลายเลย
นั่นปะ
ตอนที่ก็มาตัดไปหกหญ้าขึ้นเต็ม
จักนาทีจะว่า
เอาน้ำคือแห้งวะคนรักใส่น้ำมั้ย
นั่นปะ
น้ำแห้งก็เก่าหลายเลย
เนาะ มันนาแรง
เอาสัก 4-5 นาทีแล้วก็ตัดแล้วก็นั่นเลย อุ้ยน้ำแห้งเยอะนะ
นั่นแหละ
ซองน้ำมัน ก็สูบใส่น้ำไปเลย
อาจจะแมน
แห้งวะ
ฮะ
น้ำโคตรแห้งนะ
ถ้ามันไปคอนอยู่พุ่น ทางใต้
เมื่อวานนี้มาน้ำไม่เต็มเลย
จักเดือนละ
2 เดือนที่แล้ว
แม่นมันกับบ่ควรสิลงเยอะปานนั้นนะ
เออบางคนลงเยอะนะน้ำขึ้นมาเพียขอนเถิงเพีย
ฮัลโหลเห็นห้อยน้ำนี่เห็นบ่แถมว่าลงมันลงเร็วได้นี่
เดี๋ยวเบิ้ง ว่ามีคนลักดูดน้ำบ่ ถ้าแห้งเองอะบ่แห้งขนาดนี้
แม่น
ลองเบิ่งบ่
เอา จากแล้วสองเบิ่งบ่
เดี๋ยวสอง
เห็นบ่
เห็นบ่ เห็นบ่
เห็นบ่อยู่นี่เด้บ่
ถ้ามันยาวก็ตัดแล้วใส่ไหม
หกดีเนาะ
โอ้ไอ้ขี้เหล็กบ่แต่ชอบไม่ต้องบอกแม่มาดอก
แม่น บ่ได้กินละ
ไม่ได้กิน
ถ้าเขาจะไปนำหาเก็บยอดอยู่พุ่น น้ำหอยน้ำหยัง ไอ้ทุกวันดิยอดทั้งนั้น
เออเพราะว่าแค่นี้ตัดนะ
สุนีตัดลงหลายนะ
เบิ่งร่องรอยคนน่ะ มีคนเขาออกของทางนะ
นี่นะ
บางอย่างเบิ่งร่องรอยเลย
เอ้ยเดี๋ยว เราอีหยังก็ อันนั้นล่ะ คล้องอีหยังก็ใส่ไก่ล่ะ
โอ้ข้างล่างคุณ
มันควรที่สิต่อนี่บ่แม่นบ่
แต่เขาต่อเชือกต่ออะไรกัน
อ๋อก็คือบ่อยากให้น้ำลงไปเบิดเขาก็เลยให้มันสูงหน่อยนึง โอ้ฝรั่ง What's up ขวดคือหลายเหรอ ขวดยังแน่นี่
ขวดอ้อเขามาเห็ดที่ไหนนะเขานี่แหละ
แล้วก็สิบ่เก็บถิ่มได้บ่
แต่งานตรงทุนเลยเดี๋ยวเบิกไว้น้ำ
โอเค C'est ça le terrain. De là à là. Le bord là.
Jusqu'à le bout là-bas.
Ouais.
C'est du terrain par là.
Non, pas là, non, pas là-bas, tout ici. Ouais.
Hein?
Ouais. De là, c'est environ comme 40, 40, je pense. Je sais pas combien de mètres, là, 40 mètres environ. Oh, lotus. Regarde, ดอกบัว นั่นแน่ ดอกบัวงามงาม อยากได้
มันถีบ
<laughs> จะก็ว่าไป อยากได้โอ้ยอยากได้อยากได้ป้ามแล้ว <laughs> ให้แล้วมันบ่ได้เบิ่งหนังเฮาเด้ เกิดซ้ำหันวะ
มันจะเอาขึ้นเอง เอาไหนท้ายตัวบกข้าวหน่อยไป
โอ้ยต้นมะพร้าวกะ
โอ้แห้งแล้งโอ้อันนี้ก็ พาพ่อยังดอกบ่ได้หดหน้ามึง ไปท้ายไปยังไป
เขาจะปลูกเขามัน หัวหน้าทางนี้เป็นจะปลูกเขาดีดิ
เฮ้ยซุ้มนี่เราจูบน้ำบ่น้ำที่แห้ง
แม่นมันแปลน้ำมันใส่กันสันเนาะ
คุณนี่เป็นของด้วย
อ๋อ ว่าสันสุมันปะ สุมันขางเขา ผู้ใดมาเผาอย่าง
อ๋อพวกห่าเนี่ยมะเผาอย่าง
เขาหน้าเขานี่
โอ้ยคาเป็นอยู่ นี่
มันบนคา น้าพอมีคาพอ
นี่ก็มาปลูกไว้
หลายปะ
เนี่ยเป็นแถวเอ้ย
อันนี้ก็แม่
ตรงนี้ค่าติดหมดเพราะว่าตอนที่มาปลูกอะมันโอ้โหค่ากู
คือไฟ ห้าขว น้ำพอเนาะ
ค่าตะมึง
นี่
เนี่ยเห็นว่าเป็นแตกหมดเลย
นั่นแหละขาโอ้ยพ่อ
โอ้คุณอ่ะเป็นเมิด
โอ้ เป็นเบิร์ดพ่อเป็นเบิร์ดหน้าพ่อนี่มีค่าหลาย
เพราะว่า ตอนที่มาปลูกอะ หน้าขุดลงไปหน้าดินมันเป็นแฉะๆไง
อืม อ๋อหน้าฝนว่ะ ตอนมาปลูก แมันอยู่เอายังมาลงหน้าฝนมันสิขึ้นดีกว่าเด้อันนี้ของเจ้าก็เอามาลง
ดินยังยุบยับยุบยับเลย
นะ
อุ้ยแตกดีอยู่เนี่ย
อุ้ยดอกบัวงามงาม
ดีเลย
โอ้ยบอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น งามอยู่แต่ว่าบ่เอาแล้ว ขันสิมาขันสิเอาคอยไว้มอป่ะนี่
โอ้ยค่าแตก เป็นทุกอันเลย
แม่น
แต่บอลโน้นๆอ่ะตายที่หาต้นเพราะว่ามันหักมันอยู่ข้างน้ำ
แม่น
ดอกบัว
ดอกบัวงาม บ่ไปได้เบาแล้ว เดี๋ยวตกน้ำบ่อยากเปียก
ถ้าถีบลงไปเนี่ยฝรั่งั
อ นนี้ยังนี่ ต้นยังนี่
ต้นไม้
อันนี้โหอันนี้ต้นไม้
ถ้าถีบลงไปอะตกน้ำฝรั่งที่คำว่า
โอ้ยบ่เรือ
พี่น้อง <laughs> อะไรนะ
เส้นตื้นปานนี้บ่เรือ
เสียงตื่นปะนี่
ยังนี่ต้นพือป่ะปลูกพือไว้อยู่นี่ให้มันขึ้นเอง มันขึ้นเองนะพือ
เอาผู้ใดมาเห็นที่อย่างที่บ้านเหมือนกันนะ
เนี่ย นอกคือยังมาลมทับนี่
คือยังเอียงอนาคตหน้าเรื่อยผ่านบ่
แม่นว่ะ
เอ้าเบื้องดินคือล่มแบบนั้น
ไม่รู้สิ
ไปจะโดนเมื่อกี้ตีหัว บุบบุบมาเลย
ไม่มีนกมาวะคือไม่ขน ฮะพลาสติกอะ ถุงพลาสติกอะเขามามัดไว้
อ๋อเขาว่าใต้หนูปะเนี่ย
มาดักหนูมั้ง
เออเขาว่าดักหนูเนี่ยนี่อย่าง นะ
นั่นนะ
เขามัดแบบ
ให้แล้วดักหนู
บ่ใส่บ่แปลนเป็นเวิร์กเลยนะ
ให้แล้ว
เขาแค่ว่า นี่ คาเดิมตรงนั้น
ต้นไม้บ่ นี่ไงต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าว
ให้แล้วอันนี้ขา นี่ขา
ถ้าปลูกมันไอ้ชื้นๆน่ะมันเป็นมัด
นั่นหรอ เกี่ยมั้งล่ะ
ต่อ
มันก็ยาวอยู่ดิ ยาวเติบ
ปลา
ปลาบอนนะ ครับโอ้ยมันเห็นเฮา
มันมาคืนให้
ปลายังเรามาปล่อยอยู่นี่
ไม่ทราบ
อ๋อมันไหลเข้ามาจากน้ำมัน ย่ำยังกับปลาคอนนั่นยังเอาบนปลาคอนไหม ย่ำน้ำมันขึ้นน่ะทั้งพุ่นนะปลาทั้งพุ่นมากว่าสั่น ปลาคอเคยว่า คันปลาเขาหาอะไรทั่วไปปลาคอนะ ทางบ้านเขา แค่นี้บ่ค่อยมีอย่างเนาะเนาะ
บ่ไม่ ต้นไม้ยืนต้น
เอาบัดบ้านเราผ่านก็ได้เปิดเข้ามาอยู่ป่ะ สมาทางปลา หาปลาหน่อยเอาไปเอาคนนั้นเราเอารถเข้ามาเลย
แม่
พากับแม่คนละมาตัดหญ้า
สามคน
ใส่ไปพ่อใส่ไข่งู
อู้โอเค มันยาวบ่ยาวบ่
เงานะ
บ่หมายถึงวิดีโอมันยาวคือหยัง
อ๋อ บ่เงาหัน2 3 3 4 3 นาทีเดี๋ยวตัด เลย แล้วค่อยพ่อเขาจะไปตัดเอา เขาสิว่าอุ้ยบ่ได้เรื่อง
บ่ได้เรื่องแน่
กลับไปเฮ็ดกลับไปถ่ายไหม ประมาณนี้
ท้ายไปข้างหน้าไป เออกดวางกับท้ายไหม มัน แง้งขึ้นหน้า เออเป็นดีอยู่นี่
คาเนาะ
ปลูกเลย
โอ้ย คาเลี้ยงกันเลยกับต้นมะพร้าวต้นมะพร้าว
จริงก็ราคาก็แรง
คำว่ามะพร้าวอยู่ได้อยู่เพราะมันมีน้ำข้างๆอยู่ดิ
แต่ว่า
บ่ฮดก็ได้ ตายบ่
มันก็แล้วแต่
มันก็จะออกอย่างนี้มันมีหากมันเลยมันมีหัวมันอยู่
ใส่ทุกอันนะ
เนี่ยเขาจะสิปลูกยังไง เอามาหลายบ่ล่ะมันหัวอิหยังก็หัวอันนี้
อ่า
แล้วพวกจ้งไว้เห็นอย่างกลางๆ
ให้ใส่ไก่นี่แหละเขาเอิ้นท้องใส่ไก่อ่ะ
เฮ้ยพี่จะมีปูเนาะแถวนี้ แถวนี้
อืม
บ่เหลือติ เขาปลูกเขาว่านเอาวันนี้
อืม
เขาหายอย่างไรมันคือมีต้นไหนอยู่เห็นบ่
เขาปอดที่ไหน เนี่ยตรงเลาะข้างหน้าเขาเนี่ยจะคลอดมา หญ้าเครื่องแข็งไปเลย
เข้าไปมันบ่ให้อยู่ไปนี่ต่อ
ตรงพุ่นแล้วก็ได้ ตรงพุ่นก็ได้
เอา
ก็ปลูกข้าวมันโน้นไม่ได้
ทางนี้บ่ได้บ่ขึ้นติ
อืมเพราะว่ามันโน้น
หากซั่น มีปืนว่ะ
นี่อะไรเนาะ มากินข้าว
ปืนแก๊ป คนหลายปานนั้น
นะ
ยิงปืนแก๊ปคนหลายซั่น ต้นหยังนี่มะม่วง
อืม
ปลูกปีใด
ปี2 ปีแล้ว
เอามาต้นน้อยๆบ่
อืม
มันก็ใหญ่ขึ้นไวอยู่เด้
เมื่อมาต้นข้างใน
เออก็ใหญ่ขึ้นไวเด้
มันนอนอยู่นะต้นสำคัญ
สูงปานใดซ้ำนี่บ่ข้างเข้าบ่
อืม
กันเอามา มันก็ขึ้นหลายอยู่เด้
น้ำเต็ม
แถวนี้
แล้วน้ำมาน้ำเต็มเลย
เห็นไหม ฝรั่งรากไม้ เห็นบ่ฝรั่งรากไม้ พวกยังไงแถวนี้ สุดนี้นะทางสุดทันพุ่น เฮ้ยมันยาวนะ
อันนี้ของที่แปด
เออ เออ นั่นแหละมีคนสูบหัวไปยัง หูเลยพอมีคนสูบหัวไปยังเบิ่ง
นี่เลย
เห็นบ่ห้อยบ่เห็นน้ำบ่มันบ่ลงถ้ามันพอมันลงเร็วมันเลยเป็นจังซี่ เชื่อใครบ่
เขาสูบแค่ไหน เดี๋ยวเป็นเราของก็จะสูบแค่ไหนไม่คือน้อย
นี่มันมีห้อยเขาลงอ่ะ
ไม่มี
เห็นบ่ยังงัวมาอาบน้ำบ่เอามากิน
ไม่มาเป็นไร
เดี๋ยวมันต่ออันนี้บ่มันต่อจากนี้บ่คือเป็นหาสระอย่างเดียวมั้ง เป็นสระอย่างเดียวนะ
อืม
โอ้มันก็บ่เลิกนะ
เลิกอะไรเลิก
อ๋อเลิกอ๋อคือเฮ็ดจังซี่ก่อนแล้วก็เลิกลงไปอีก
ลงไป อืม
อันนี้ว่าที่ว่าขุดแล้วมีตาน้ำออกมา
อืม
พาไปทางคุณหาอ้อมมัน
อ๋อมี
อีแล้ววันนั้นนะ เสื้อนี่
เกี่ยว
ฮะ
ถ่ายรูปนี่สวยถ่ายนะ
ให้รูปอ่ะ